ครั้งนะครับ ตอนนี้ยังเป็นครั้งแรกของแต่ละทีมอยู่ เดี๋ยวจะเป็นครั้งที่สองของ ดงลื่นนะครับพบกับของพี่ไก่ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลสมานบางพานครับ ครั้งที่หนึ่งฟุตบอลเจ็ดคนนะครับคู่ที่ห้า เป็นการแข่งขันระหว่างทีม รางหมูนะครับอยู่ในชุดสีแดง พบกับคนเลี้ยงหมูจากท่าไม้ครับอยู่ในชุดสีขาว ตัดสินนะครับ ณัฐพลอาจหารกับชัยวัฒน์มุกดานะครับ จากชมรมพุทธศิลป์ฟุตบอลจังหวัดกำแพงเพชร
อำนวยการจัดการแข่งขันโดยนายกสมานบางพานครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางพานแล้วก็ควบคุมการแข่งขันโดย พรชัยนทีประสิทธิพรหรือว่าครูเป้า ครับ รางหมูก็ อดีต สมัยเรียนพระกระต่ายพิทยาคมนี่ ระดับภาคนะครับบอลกีฬานักเรียน แชมป์จังหวัดกำแพงเพชรครับ รุ่นสิบเจ็ดปีแล้วก็ได้แชมป์สนามหญ้าเทียมในเมืองกำแพงด้วยครับทีมรางหมูอินเตอร์ คนเลี้ยงหมูก็นำทีมมาโดย คุณบุญนันท์จีนเพชรหรือว่าคุณสน ผู้สอนก็ชูศักดิ์เสียมศักดิ์ครับ ทีมรางหมูอินเตอร์ก็ผู้จัดการทีมนายกอานนท์นะครับผู้ฝึกสอนก็อภิศักดิ์คำสาลี หรือว่าคุณซึมคำสาลีหรือว่าน้องๆเรียกกันว่านางแง็ก เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับ แล้วนะครับผู้ตัดสินตอนนี้ชัยวัฒน์มุกดา นี่ก็ตัดสินระดับ ทีสามลีกภูมิภาค ทีสามเมเจอร์ลีกชัยวัฒน์มุกดา บ้านอยู่วังตะแบกเรียนจบราชภัฏพิบูลสงครามจำมาจากครูเป้า ไปสอบติดสมาคมศิลป์สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย อดิศักดิ์ทองรัก ผืนหลังมา แต่ปีดาดีบุญ ขวามาให้ธีรพงษ์ผู้พิโยเข้ากลางมา ให้กิติศักดิ์มาไล ออกซ้ายมา พลิกหนีจ่ายย้อนกลับมาให้ครับปีดาดีบุญ ปีดาขวาจะเอาไปให้สุภชัยคำบรรลือ สุภชัย แล้วเอาขวามา มาด้านหน้าเอาประตูมาเลย ผู้สาวตูคนเลี้ยงหมูณัฐวุฒินุ่มเกลี้ยง เล่นสั้นๆไหม เข้ากลางมาให้กับพีรพัฒน์สุขเปล่ง เอา ย้อนกลับมาอิทธิกรจับหม้อขวามา เปิดมาไปได้หรือไม่ครับตรงนี้ อนันดาศรีสำโรงอนันดาแหวกวงล้อไปไม่ได้ครับตรงนี้ บอกไปถึงผู้รักษาประตูของทีมรางหมูกิรติ การรับประพฤกษ์ ธีรพงษ์ผู้พิโย สั้นๆขวามาให้กับสุภชัยคำบรรลือ สุภชัยเปิดมาไม่ผ่านกองหลัง ของฝั่ง คนเลี้ยงหมู อีกคนนึงทำรางหมูขายครับอีกคนเลี้ยงหมูขาย
แจ็คทำอาหารหมูขาย
<laughs> สุภชัย ทำไมถึงกิติศักดิ์มาอ่าอดิศักดิ์ อย่างได้ของบอลครับ นางแงกบริการทีมรางหมูเอาเด็กชุดนี้เล่นตั้งแต่ตอนสิบขวบแล้วเนี่ย สิบขวบจับเล่นกันมาส่งแข่งไป ทั่วเลยครับ กิติศักดิ์มาลัย เอ่อ ปีดา มาที่ สุปกรณ์กระต่ายทองเขากลางอดิศักดิ์ทองรักโยกเขาขวาไหลไปทีนึง หาที่สุภชัย สุภชัยคำบรรลือ ยิงกลางน้ำมาตรงนี้กิติศักดิ์มาไล่ ไม่ได้ครับตรงนี้ผู้ตัดสิน
ไหนเก้า
ผู้ตัดสินฝั่งโน้นก็ตัดสิน โอ้โหโชคโชนเลยครับ
วิ่งตามเส้นเลย
ไปลูกนี้
มาฟังเส้นนะ
รองเท้ารองเท้าขาวหมดแล้วใช่ไหมน้อง
ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ ครึ่งเวลาแรก
เขี่ยหมอกลงแล้ว
ปีดาดีบุญซ้ายมาให้กิติศักดิ์มาลัย กิติศักดิ์ ขวายาวคืนมาให้สุภชัยคำบรรลือ สุภชัย มาที่ปีดาอีกครั้งนึง ยังเซตบอลขึ้นหน้าไม่ ถนัดครับ มาที่อดิศักดิ์ทองรัก อดิศักดิ์มาให้สุภชัยสุภกรกระต่ายทองดักไม่ได้ ถือหลังมาอดิศักดิ์ ล็อกไม่อยู่โดน ติดบล็อกธีรพงษ์ผู้พิโย ออกไปครับ บอลทุ่มหัวระหว่างทีมคนเลี้ยงหมูครับ ถูกมา บอลมาถึงปรีดา ล็อกทางแคบ มาที่สุภกร สุภกรกระต่ายทอง เขากลางให้ปรีดาดีบุญ ปรีดาขวาให้สุภชัย สุภชัยขับบอลหรือแต่อ้อมตัวไม่ผ่าน ชัดชัย ไม่ผ่านประกิตหุ่นเที่ยงครับ แถวสองยิงมาตรงนี้ สุภกรกระต่ายทอง โดนคนเลี้ยงหมูตัดบอลได้มาเกี่ยว ไม่ทันครับตรงนี้ ยังศูนย์ต่อศูนย์นะครับ มาที่สุภกรกระต่ายทอง โดนสกัดออกมา ในทุ่มครับทางฝั่งทีมรางหมูอินเตอร์ มาที่ธีรพงษ์ผู้พิโย สุภกรจ่ายเร็วเข้ากลางให้อดิศักดิ์แต่อันนี้มา ขืนหลังให้กับปรีดาดีบุญ ปรีดาเปิดยาวมาให้สุภชัย สุภชัยคำบรรลือ ของบอลได้เยอะกว่าครับแต่ว่ายังเจาะแนวหลังของคนเลี้ยงหมูไม่ได้ครับ
ถึงนี่แล้วมันจะถ่ายมาข้างไหนมันจะไปยิงวันไหนได้ มันเล่นอยู่ไงเขาเล่นเอาประตูเด้อบอลไม่ได้เล่นดูสวยงาม
อ่า
เหมือนแมนยูใช่ไหม ถ่ายถึงหน้าประตูมันจะถอยอยู่ข้างใน
อ่า แล้วศูนย์ต่อศูนย์ครับ
ตั้งใจว่า เวลากูเล่นให้ดูมันเขาจะดูกันด้วย ชอบจริงเลย กองกลาง
ปรีดามองตั้งมา อ่ะเอ่อกิติศักดิ์มาไง
เสียทีด่าการทิ้ง
โดน
ผมแข่งบอลบอลโกกูจับได้เลยเนี่ยชุดนี้เลย เราโทษได้นอกกรอบ
ประกิตหุ่นเที่ยงครับสิบคนเปิดเรียนไป คนเลี้ยงหมู ละเก็ต ละเก็ตปาดไปติดธีรพงศ์บอลมาถึงอดิศักดิ์ทองรักจังหวะบอลโต้กลับบ้างของฝั่งลางหมูอินเตอร์ อดิศักดิ์ไหลขวาให้สุภชัย สุภชัยเขากลางมา ไปคืนไปสุภชัยกัน สุภชัยสาดจามาสุภกรมงไม่ตรงกรอบกันลงนี้ เริ่มเกมใหม่ครับยังทำอะไรกันไม่ได้ ณัฐวุฒิหุ่นนุ่มเกลี้ยงครับ เปิดมาติดบารมีเดชผล เอาโหตรงนี้ โดนสุปกรณ์กระต่ายท้องแตกซ้ายให้บารมีเดชผล บารมี โดนแย่สกัดฟาวครับ โดยพิเชษบุญแก้วเข้าฟาว เป็นคิดของฝั่งทีมรางหมูอินเตอร์ โดยอดิศักดิ์ทองรัก อดิศักดิ์ ปั่นไซข้ามคานครับตรงนี้ คู่ต่อไปดงเรื่นเอฟซีพบคลองพิไกรครับ คลองพิไกรมาแล้วก็มาจ่ายค่าสมัคร รับใบส่งรายชื่อไปเลย ดงเรื่นเรียบร้อย ส่งรายชื่อ เรียบร้อยแล้ว ดงเรื่นเอฟซี ตอนนี้ยังอยู่คู่ระหว่างรังหมูอินเตอร์ เสื้อสีแดง กับทีมคนเลี้ยงหมูสีขาวครับครึ่งเวลาแรก บารเมศ ก่อคืนสั้นๆมาให้กับพันธาพานสิงห์ ปีดาดีบุญขวายาวมาให้สุภชัย สุภชัยมาไม่ผ่าน ผู้เล่นของคนเลี้ยงหมูสกัด แย่สกัดออกไปครับ มาที่บารเมศเดชผลบารเมศ บารเมศยังพลิกไม่ได้โดนจิ้มออกครับ อ่าจังหวะท้ายผู้สินบอกทัดบอลโดน บารเมศออกไปเองครับคนเลี้ยงหมูปอดเต้ากลับมาไม่ผ่านปีดา โอ้โห บารเมศโดนเข้าฟาวครับ เมื่อกี้ของระหว่างทีมรังหมูอินเตอร์ มีปีดาดีบุญยืนคู่กับอดิศักดิ์ ผู้ตัดสินเช็คความพร้อม ป่านกหวีดให้สัญญาเล่น ปรีดายิงไม่ติด เอาบอลลงมาได้หรือไม่ครับนรพลกองแก้วโมงลูกนี้ อย่าลืมนะครับหกเจ็ดสิงหาคมเดือนหน้าเขาสว่างครับ สมัครได้ที่ เฟซบุ๊ก บาสเขาสว่าง
เออถือว่าของพี่ไก่
เบอร์ยังไม่ใส่มา อ๋อต้องใส่เบอร์
ยื่นความจำนงได้ที่นี่เลยเขาสว่างอ่ะ
อ๋อ
ทีมไหนต้องการ
ทีมไหนจะสมัคร บาสกลับไปหรือยังคุณบาส เขาสว่าง เดือนหน้าหกเจ็ดสิงหาคม และคลองพิกายวันที่สิบหก สิบเจ็ด ทีมเต็มแล้วครับของ วังเฉลียงครับ โอ้โห หาบอลเลย ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ คนเลี้ยงหมู จะเปิดเกมขึ้นมาใหม่ครับ แต่พาทุธาพานสิงห์ จ่ายไม่ทะลุครับ แต่กองหลัง ธีรพัฒน์สุขเปล่งสกัดออกไปครับ พรุ่งนี้มีอีกวันนะครับ รายการสมานบางพานครับ สนามนี้เป็นครั้งที่หนึ่งครับแต่สนามที่เขาสว่างหลายครั้งนะครับ นายกสมานบางพานจัด สิบเอ็ดคนโอ้โห โชคทวีดำซับเปิดเข้าไปแม่ ณัฐวุฒินุ่มเกลี้ยง ออกบอลเร็วมาทันทีครับ จับทันหรือไม่ครับตรงนี้ อธิกร ไม่อยู่ครับตรงนี้
เด็กเก็บบอลนะครับมารับข้าว มารับข้าวไป คนละกล่องเร็ว ไม่เมื่อเดินช้าๆมาคนละเปลี่ยนเปลี่ยนกันมาเอา สี่คนเมื่อเช้านะเด็กเก็บบอลมารับข้าว คนละหนึ่งกล่อง หากไม่พอก็
ได้
มาเบิ้ลนะ เด็กเก็บบอลสี่คนเมื่อเช้านะครับ
ครูทีมไปกินไข่เจียวหรือยัง ไข่เจียวของโรงโรง
ยังไม่ได้ไปดูเลยครับ
โรงเรียนมีอาหารขายนะครับอุดหนุนได้ กับข้าวสองอย่างสามสิบบาทอย่างเดียวยี่สิบห้าบาท เอาได้ได้เข้าโรงเรียน เป็นทุนการศึกษาน้องๆไป ปปรเมศ โอ้โหเลยสุภชัยจ่ายมาติดกองหลัง ธนวัฒน์วงเอี่ยมออกครับพวกนี้ บารเมศเดชผล บารเมศเปิดไกลมาป๊อบโอ้ย มองข้ามคานครับตรงนี้สุภชัยคำบรรลือ ศูนย์ต่อศูนย์เหมือนเดิม ผู้ต่อไปคลองพิไกรพบ ดงรื่น เอฟ ซี เดี๋ยวก็รู้ครับวันพรุ่งนี้ใครจะครองถ้วย สมานบางพานครับ ครั้งที่หนึ่งสนามแห่งนี้
แต่ละสายที่หนึ่งนี่เข้าไปเลยนะครับแต่ที่สองนี่ ต้องจับฉลากอีกสามทีมนะครับ เข้าไปวันนี้จับฉลากวันนี้นะครับนี่
ชูศักดิ์เสียมศักดิ์เข้าฟาว ปีดาเล่นเร็วมากไม่ผ่าน กองหลังฝั่งโน้นครับธนวัฒน์วงเอี่ยม อดิศักดิ์จิ้มมาให้ สุภชัย ปรีดา เปิดยาวมา โชคทวีปล่อยพุทธามองตั้งให้โชคทวีดำซับพักบอลเกี่ยวขึ้นหลัง ออกขวาไปให้กับอดิศักดิ์ทองรัก อดิศักดิ์สาดจ่ามโอ้โหนี่สกัด โอ้
จังหวะสุดท้าย โดนใครโดนใครจังหวะท้ายบอลเนี่ย เหรอ
อดิศักดิ์ ยิงไว้ฉลับกองหลัง ขึ้นนำมานะครับ ลางหมูอินเตอร์ หนึ่งต่อศูนย์
อดิศักดิ์ ไอ้นายนาย
ครับและผู้ตัดสิน ณัฐพลอาจหารมาทุกมีบุพการแข่งครึ่งเวลาแรกของคู่นี้ผลปรากฏว่ารังหมูอินเตอร์ขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูศูนย์ครับเสื้อสีแดงคาดน้ำเงินจากผู้เล่นหมายเลขสิบหก อดิศักดิ์ทองรัก พักสักครู่ในชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
มิวสิกเปิดเพลงฟังเพราะๆมั่งก็ได้